一人きり泣いていた寂しい夜、閉ざした扉開く鍵をあなたが見つけ出して。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MoMoJangCH Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Tensura King of Monster Server ไต้หวันกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็ ห่างหายนะครับผมก็ทำคลิปช้าหน่อยนะก็คอมเสียนะผมก็ต้องมานั่งทำในโทรศัพท์นะครับผมก็จะติดขัดนิดนึงนะครับผมก็อันนี้อาจจะลงช้าไปหน่อยเนาะก็ตู้มันก็มาหลายวันแล้วนะฮะก็เป็นอาทิตย์แล้วเนาะก็จะทำการรีวิวตัวละครอย่างมาร์ตี้หรือมาเทียสนะครับผมก็เดี๋ยวเข้ามาดูกันเลยในส่วนของตัวละคร เอส พี มาร์ตี้หรือมาเทียสนะครับผมขอเรียกเป็นมาร์ตี้นะก็จะเป็นตัวสาย ดี พี เอส นะครับผมควบคุมนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ sub combo นะครับผมก็ status ห้าดาวก็จะอยู่ที่ Double S ทั้งหมดเลยนะครับผมทุก status เลยนะครับผมตามภาพเลยนะฮะอันนี้ผมขึ้นห้าดาวไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะพลังต่อสู้ก็ สี่หมื่น บวกๆนะครับผมก็เป็นตัวที่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาได้ดู skill ตั้งแต่ skill พิฆาตกันก่อนนะ skill พิฆาตนะครับผมก็จะสามารถใช้ได้ตั้งแต่ turn แรกไม่ได้นะฮะย้ำว่าใช้ turn แรกไม่ได้นะผมใช้ mana อยู่ที่ ยี่สิบ หลังใช้งานเสร็จจะ cooldown สอง turn นะครับผมทำ damage ใส่ศัตรูหนึ่งแถว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วทำให้ศัตรูติดสถานะซัดรอยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการปลดอาวุธศัตรูด้วยนะครับผมก็ทำการใบ้การโจมตีปกตินั่นเองนะครับผมไม่สามารถโจมตีปกติได้เนาะในส่วนของศัตรูทั้งแถวนั้นเลยนะครับผมก็เป็นตัวที่มี ซี ซี ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ต่อไปนะฮะก็เป็นการโจมตีปกตินะครับผม การโจมตีปกตินะจะทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพื่อจะทำการให้ศัตรูติดสถานะซัดรอยนะครับผมก็จะทำให้ศัตรู ติดทัดซัดลอยแล้วก็ทำการต่อ combo ได้นั่นเองนะฮะก็ตัวไหนที่มันเห็นซัดลอยก็เข้าไปซัดต่ออะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับผมก็รอดูกันนะฮะว่ามันจะดีแค่ไหนเนาะก็พอทำหกดาวแล้วก็จะทำการได้รับ strike นะฮะเมื่อเริ่มการต่อสู้นะฮะก็จะได้ buff พิเศษนะทำให้การโจมตีครั้งแรกของมาร์ตี้นะครับทำการติดสถานะซัดลอยนั่นเองนะครับก็คือการันตีเปิด combo แน่ๆนะครับผมถ้าเกิดเมื่อทำหกดาวแล้วนะฮะก็ถ้าเกิดใส่เซตนินจาก็เบิ้ลได้สองทีนะครั้งแรกการันตีครั้งที่สอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็ไม่เลวร้ายนะถือว่าเป็นตัวเปิด combo ที่ชั้นยอดเลยนะครับผมในส่วนของมาร์ตี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill อื่นๆกันบ้างนะครับผมก็โจมตีก็ ประมาณนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ combo นะครับผม skill combo ของมาร์ตี้นะครับผมเมื่อศัตรูอยู่ในสถานะซัดถอยนะฮะก็จะเข้าไปทำ damage เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูแล้วก็เข้าสู่สถานะซัดลอยนั่นเองนะครับผมก็เป็นการต่อ combo นะมาเทียสเปิดซัดลอยให้รถอื่นมาเสียบเป็นซัดถอยแล้วก็ทำการเปิดเป็นซัดลอยต่อนะฮะก็วนๆไปเรื่อยๆเนาะในส่วนของการทำ combo นะครับผมลองต้องอ่านดูไม่ให้ขี้เกียจอ่านก็ใส่ใส่ทีมไปนะครับผม โอเค ในส่วนของ passive นะผม barrier ตีบวกนะฮะ เมื่อเริ่มการต่อสู้จะทำการกาง barrier เป็นระยะเวลาสอง turn นะครับผม ในส่วนของมาร์ตี้นะฮะ แล้วก็จะทำให้ damage combo ทั้งทีมนะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออ่าขั้นแรกนะครับผม แล้วก็เมื่อทำไปสี่ดาวนะฮะ ก็จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำห้าดาวนะครับผม เมื่อ barrier หมดไปนะครับผม เมื่อใช้ skill พิฆาตจะทำการกาง barrier ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็สามารถวนได้เรื่อยๆเนาะ ในส่วนของการกาง barrier นะครับผม ถ้าเกิดทำห้าดาวแล้ว อันนี้ผมก็ปลดห้าดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพื่อจะทำการกาง barrier เวลาเจอเกมยื้อนั่นเองนะครับผม แล้วก็ทำ damage combo ได้แรงขึ้นด้วยนะฮะ ต่อไปนะฮะก็เป็น passive สุดท้ายนะครับ ต้องปลดสี่ดาวก่อนนะครับผม เมื่อปลดสี่ดาวอ่าสี่ดาวเก๊แล้วนะฮะ ก็จะได้ passive นี้มานะ ก็ทำการเพิ่มพลังป้องกันให้มาร์ตี้เลยนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ การเป็นตัวแท้งสมบูรณ์แบบเลยนะฮะ กาบิรูแดนรับ กาบิรูแดนรับก็ตีเจาะแทบไม่เข้านะฮะ เป็นตัวแท้งเลยนะฮะ แต่เราต้องไปบิวของอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของ skill ส่วนใหญ่นะครับ ก็ยังไงกันบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของการแนะนำเซตอุปกรณ์กันก่อนนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูว่าการจัดทีมของมาร์ตี้มันเป็นยังไงนะฮะ โอเค เข้ามาที่อุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับผม ก็เซตที่ผมจะแนะนำจะมีทั้งหมดสองแบบนะฮะ นะครับ เซตหลักนะครับผม เราจะต้องใส่เป็น เซตเอาอ่าอุปกรณ์นินจานะฮะ ก็คือเป็นเซตนินจาเนาะ จะเรียกเป็นเซตนินจาเนี่ยผมจะคลิกให้ดู เซตนินจาสี่ชิ้นนะครับผม ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็เซตเอลอีกสองชิ้นนะฮะสำหรับคนที่จะเล่นสายแทงค์นะครับผม ก็ประมาณนี้ เอลสองนินจาสี่นะฮะ เอาเพิ่มโอกาสตีเบิ้ล แล้วก็เพิ่มเลือดนะครับผม อันนี้คือสำหรับคนที่จะเล่นเป็นแท้งแล้วก็ตัว sup combo นะ อีกสายหนึ่งก็จะเป็น sup combo บวก damage นะฮะ ก็จะเป็นใส่เซตพยากรณ์เข้าไปนั่นเองนะ แล้วก็นินจาอีกสี่ชิ้นนะครับผม ก็จะประมาณนี้ในส่วนของมาร์ตี้ทั้งสองสายนะฮะ ก็ลองไปบิ้วกันดู ส่วนในส่วนของออฟนะฮะ ผมจะเน้นเป็นเลือดซะส่วนใหญ่ เลือดป้องกันอะไรอย่างนี้นะฮะ เลือดโบนัสป้องกัน โบนัส เอช พี อะไรก็ว่าไป เพิ่มบล็อกอีกหน่อยก็ว่าไปนะครับผม ก็ลองไปบิวกันดูนะฮะ ว่าแต่ละคนจะได้ออฟมาแบบไหนนะว่าตอนนี้คือเราก็ต้องหาของใหม่กันหมดทุกคนนะเนาะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมว่าการจัดทีมของมาเทียสมันมีแบบไหนบ้างนะครับผม โอ้ยโอ้ยลั่นลั่นลั่นโดนชาเทีย
ほう、俺がスライムに見えるのか。
โอเค เข้ามาที่จัดทีมนะครับผมข้างล่างเลย ก็เดี๋ยวผมจะขอรื้อทีมก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะจัดเป็นทีมสำหรับสายที่ผมเล่นอยู่นะฮะ สาย combo ที่ผมเล่นอยู่เอาไว้ auto นะครับผม ก็ อาจจะไม่เหมือนใครนะครับเพราะว่าผมจะ auto แบบใช้ตัว เอส เอส เยอะมากนะ เพราะว่าผมชอบสายนี้นะ เพราะว่ามันแบบ ตีแล้วมันดุดีนะฮะ มันเป็นสายทีมเก่านั่นแหละ แค่เพิ่มมาร์ตี้เข้าไปนี่ จัดตามผมได้เลยนะฮะ ฮินาตะ ชิสุ แล้วกันนะผมตัวสุดท้ายเราจะใช้เป็นโซกะนะฮะ อ่าเจอละโซกะโอเค นี่ผมจะเล่นเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ จัดเรียงตามสถานการณ์นะฮะแล้วแต่สถานการณ์ที่เราจะเจอนะครับผมต่อไปนะครับผมก็ set skill ของริมูรุนะ set skill ของริมูรุเราจะเซตไปประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ skill ลด cooldown นะฮะก็มันจะมีในส่วนของอ่า auto เนาะเวลาเรา auto เราต้องเอามาทีสหรือมาตี้เนี่ยขึ้นไปที่ speed หนึ่งนะขึ้นให้เป็นเลขหนึ่งนะแล้วพอริมูรุมัน auto อ่ะมันจะ auto ไปเลือกให้กับตัวที่อยู่ speed หนึ่งเท่านั้นนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ skill passive นี้ใช้อันไหนก็ได้สามอันนี้นะฮะแล้วแต่สถานการณ์เหมือนกันผมจะใช้เป็นการเพิ่มสุ่มเพิ่มพลังโจมตีกับป้องกันเนาะ โอเคก็จะประมาณนี้นะฮะในส่วนของการ auto นะครับผม ประมาณนี้ <laughs> นะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปจัดในส่วนของอ่าทีมที่ไม่มี เอส เอส กันบ้างนะฮะก็ เดี๋ยวจะจัดตามผมได้เลยก็ได้นะสำหรับคนที่ไม่มี เอส เอส นะครับผม โอเคก็จะเน้นไปที่มาร์ตี้กับริมูรุเหมือนเดิมนะเพราะริมูรุออกไม่ได้เนาะแล้วก็ตัวต่อไปที่เราจะใส่แล้วก็จะใส่เป็นในส่วนของ ฮาคุโร่นะครับผมฮาคุโร่อ่าปึ๊บแล้วก็ก๊อปตะนะฮะแล้วก็ตามด้วยโซกะนั่นเองนะครับผมนี่ก็จะหก combo เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าต้องไป set skill auto เองใหม่นะครับผมจะใช้ไปที่ auto แบบเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เอาฮาคุโร่มาเปิด combo ลากแถวนะฮะแล้วก็โจมตีสามารถลากตัว damage สูงสุดอย่างก๊อปตาไปตีเพิ่มได้อะไรอย่างนี้นะครับผมหรือนะครับผมหรือเพื่อนๆอยากจะเน้นอีกแบบนะกลายเป็นเล่นสองพี่น้องดาคูนิวก็ได้นะครับผมก็คือเดี๋ยวจะเอาตัวก๊อปตะออกแล้วก็ใส่กาบิรุแทนก๊อปตะเข้าไปนะฮะเอาให้ฮาคุโรมันลากกาบิรุไปจิ้ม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 นะฮะแต่วิธีนี้ผมแนะนำให้กาบิรุหกดาวก่อนเนาะเพราะกาบิรุหกดาวแล้วมันจิ้มทะลุแถวนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของการจัดทีมแบบมี เอส เอส แล้วก็ไม่มี เอส เอส นะครับผมก็ลองไปใช้กันดูอ่ะเดี๋ยวผมจะไปลองในส่วนของทีมที่มี เอส เอสให้ดูสักด่านแล้วกันเดี๋ยวไปดูในด่านไหนดี
俺がスライムに見えるのか。ま、そうなんだけど。
ด่าน Elite นะครับผม Elite Elite สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวไปลงด่าน Elite สุดท้ายที่เป็นเป็นบอสกาอ่ากาบิรุเหมือนรอยแยก S นะฮะเดี๋ยวลองไปลงกันว่ามันจะ auto ผ่านสบายๆไหมนะครับผม อ่าโอเคเข้าไป เดี๋ยวลองดูกันนะว่าจะ auto สบายชิวๆไหมนะฮะ เพราะว่าผมก็ เล่นสบายนะผมใช้ทีมนี้คือ auto ผ่านรอยแยก S ได้สบายๆทุกด่านเลยนะครับผม แต่ว่าของผมก็ยังไม่ได้สุดขนาดนั้นนะเพราะว่าดวงแย่มากนะฮะตั้งแต่ต้องมานั่งหาอาวุธใหม่นี่คือดวงกากมากนะครับผม นี่ประมาณนี้เดี๋ยวขอเซตอะไรแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมต้องเอามาตี้ ลงมานะฮะเดี๋ยวผมต้องเอามาตี้ลงมาลืมลืมลืมต้องเอามาตี้ลงมาให้กาบิรุจิ้มนะฮะแล้วก็อย่าใส่ตัวข้างหลังมาตี้นะเพราะว่ากาบิรุมันตีทะลุนะครับผมก็จะประมาณนี้ผมจะจัดประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดริมูรุอยู่ตรงนั้นมันจะ auto แล้วก็เป็น speed ตัว speed หนึ่งก็จะได้อ่าลด cooldown ไปนะครับผม แต่มีสิทธิ์ที่มานาจะไม่พอนะครับ อันนี้มีสิทธิ์ที่มานาจะไม่พอ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยว auto นะ ผมได้ใช้ skill อะไรไว้ โอ้โห ไม่ทันละ มัน auto ไปหมดแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าเรา auto วิธีนี้คือเราจะผ่านไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
本気を見せ。そうよ、恥をかかせない。
โซกะจิ้มไปนะฮะ ทำการเปิด combo นะครับผม
受けて。これで終わ
อ๋อ ความจริงคือถ้าเกิดฮินาตะมัน เอ่อ ถ้าเกิดโซกะมันได้เข้าร่วม combo ด้วยนะฮะ มันจะได้ mana ยี่สิบแต้มเนาะ แล้วก็ทำให้มาเทียสได้เปิด skill turn นี้เลยนะฮะ แล้วมันก็จะต่อ combo กันยาวๆนะครับ แต่ว่าผมน่าจะวางเซตอะไรผิดแหละ เพื่อนๆต้องไปรอดูทีหลังเอาเองนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เดี๋ยวลองดูไปนะครับว่า auto ไหวไหม โมตีไม่เข้านะครับผม ชิสุเปิดไปแล้วนะฮะ อ่า ประมาณนี้ ไป ยาวไป กาบิรุจิ้มไม่เข้านะครับผม จิ้มชิวๆเลยนะฮะ
首を洗ってま。
อ่า ชิวๆไปนะครับผม แล้วก็สังเกตดีๆนะ skill ของมาร์ตี้นะเป็นหนึ่งแถวนะ แล้วทำการปลดอาวุธศัตรูแล้วก็ต่อ combo ได้ด้วยนะครับผม อ่า ปลดอาวุธต่อ combo นะครับผม ตอนนี้ก็คือหมูออกกับ อ่า ตัวกาบิลุจะไม่สามารถโจมตีปกติได้แล้วนะครับใน turn นี้ ค่อนข้างโกงมากนะฮะในส่วนของ skill ใบมาร์ตี้ เพราะว่ามันใบหนึ่งแถวไง เอาไป anti ใน พี วี พี พวกชาวเทียกับชิสุที่ตีโหดๆได้นะในส่วนของมาร์ตี้ ลองเอาไปบิวกันดูนะ พี วี พี ตอนนี้คือผมก็อยู่ rank สูงแล้วแหละ แต่ผมเล่นได้หมดแล้วไง ก็เลยไม่ได้เอามาเล่นโชว์ให้เพื่อนๆดู
首を洗ってま。
นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ ก็ผ่านเร็วอยู่นะ ก็ auto ชิวๆนะครับผม ถ้าของสุดกว่านี้ก็น่าจะจบ turn สอง turn นะฮะ อันนี้ของไม่สุดนะ บวกกับมันไม่ค่อยแบบลงแมตช์สักเท่าไหร่ด้วยนะครับผม โอเค นี่ตายไปซะ ปึ๊บ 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 ยิง หน้าตา โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของทีม combo มาร์ตี้นะครับผม ก็ลองเอาไปบิวกันดูนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับผม ก็ตัวอย่างที่ผมชอบเล่นนะ ผมชอบเล่นทีมแบบนี้นะฮะ ก็ชอบเฮียตะกับชิสุแหละ ไปอยู่ทีมเดียวกันแล้วแบบมันดูเวอร์วางดีนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของการเล่นทีม เอส เอส ของมาร์ตี้นะครับผม ก็มีทั้งทีมฟรีแล้วก็ทีมไม่ฟรีเนาะ ก็ลองไปบิวกันดูนะฮะ ก็ลองไปแจกกันดูสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ไปลองเล่นอีกทีมก็ได้ที่หา เอส เพราะว่าตัว เอส ที่หาในนั้นอ่ะมันเป็นตัวฟรีหมดนะครับผม สามารถไปแลกในร้านค้า Edit หรือว่าราคา พี วี พี ได้
俺がスライムに見えるのか。
นะครับผม ก็ประมาณนี้
そうなんだけど。
ในส่วนของการรีวิวตัวละครมาร์ตี้นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีตู้อีลิสกับอาม่า อีลิสกับอาม่าจะมาในส่วนของวันที่ สิบสี่ ตอน ห้าทุ่มนะฮะ เดี๋ยวผมน่าจะมีไลฟ์รีวิวตัวละครเหมือนเดิมนะครับผม แต่ผมจะปั้นตัวแต่ข้างนอกเลยนะ ผมจะไม่ไปปั้นตัวในไลฟ์แล้ว โอเค นี่ก็อย่างลูรินะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปลูริเป็นคลิปถัดไปนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าลูริสามารถเล่นอะไรกับมาร์ตี้ได้บ้าง สามารถเล่นเล่นอะไรกับทีมอื่นได้บ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม น่าจะมาลงไม่พรุ่งนี้ก็วันมะรืนนะฮะ ก็ติดตามกันได้นะครับผมในส่วนของคลิปรีวิวตัวละครอย่างลูรินะครับผม แล้วก็ขอฝากช่องไว้ด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ทำช่องดิสใหม่ไว้แล้วนะ ดิสใหม่อยู่ด้านล่างนะ สามารถไปแจมกันได้ ดิสของโมโมจังนะครับผม เป็นของโมโมจัง Channel เลยนะฮะ สามารถไปแจมกันได้ สามารถติดตามข่าวสาร spoil ข้อมูลเกมต่างๆได้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอเยซึมิ บ๊ายบาย
タタタ大統領になったらね、ワクワクを捕まえるね、濡れたタオルで洗いざらい吐かせるね。